AOT ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดสงขลา เปิดโรงพยาบาลสนามช่วยเหลือผู้ป่วยสีเหลืองแดง บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัด มหาชน AOT ได้จัดเตรียมพื้นที่ภายในอาคารอเนกประสงค์ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ และอาคารผู้โดยสาร ท่าอากาศยานหาดใหญ่ สำหรับใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้โดยสารและประชาชนในสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม พื้นที่ภาคใต้ หรือมีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน โดยเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา ทั้งนี้การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเป็นความร่วมมือระหว่าง AOT กับสาธารณสุขจังหวัดสงขลา มีศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยได้ 50 เตียง พร้อมทีมแพทย์เฉพาะทางเพื่อรองรับผู้ป่วยเฉพาะกลุ่ม และรับดูแลเฉพาะผู้ป่วยสีเหลือง ผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วน และผู้ป่วยสีแดง ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตเท่านั้น